ครับนี่บรรยากาศ กำลังสิลงป่าครับ เนี่ยครับกำลังสิลงป่าคือคือบรรยากาศ เบิงแพครับหลายปันยังครับเป็นร้อยแพเลยน้ำเลิกกับประมาณสี่เมตร โอ้มาจากไหนเนาะพ่อ
โอ้มาแต่ทางโคกใหญ่พุ่นล่ะ
ทางโคกใหญ่เนาะมื้อนี้ลงจากบัตรครับผม ลงสองบัตรเอาละใกล้เวลาแล้วพ่อเอาเตรียมตัวเลยนะครับเด้อ
อยู่นี่แล้ว
อ่าครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ มื้อนี้ทีมงานเฮาไทยอีสานกับ มีอยู่บัตรหนึ่งครับนี่ครับหมวกเขียวๆนี่ครับเดี๋ยวเฮาสิมาจอบเบิ่งเรื่อยๆว่า เราสิได้ปลาข้าวหรือปลาเบิกหรือปลาแนวใดครับครับบรรยากาศใกล้สิฮอดเวลาแล้วครับ
ลงสามโมงบ่
อ่าสี่โมง ก็เรียกประมาณจะครึ่งชั่วโมงได้ แต่ว่า ซุ่มกระเจ้าอยู่เทิงแพนี่แห้งไปละครึ่งนึงแล้ว <laughs> ครับ แหกะแหงคนกะแหงครับ พูดละครับอยู่กลางสาเป็นร้อยแพครับ
ปีหน้าฟังทั้งนั้น
ปีหน้าฟังทั้งนั้นปีนี้เอาฟังทั้งพี่อ่ามื้อนี้ลูกโบก็สิพามาลงป่าทั้งบ้านป่าติ้วนะครับ เอ่ออำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ อ่าตอนนี้ก็สิใกล้เวลาลงแล้วครับทุกคนก็เตรียมตัวห่างแหกัน ครับ เบื้องไล่รอบก็สิประมาณจะเป็นร้อยร้อยแพหมดแล้วครับ ราคาก็แหแพก็ห้าร้อยครับ แหฟังสองร้อย น้ำเลือกก็สี่เมตร แต่ว่าป่าใหญ่หลายว่าสันว่า ว่าสิใหญ่สักใดนะครับป่าใหญ่เด้อเนี่ยครับเตรียมตัวแล้วครับ เอามาลุ้นกันเลยครับมื้อนี้ ลุ้นทั้งแหฟังลุ้นทั้งแหแพ อ่าตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับ อ้าวเฮ้เอาเอาเอา อ่าแล้วครับลงแหแล้วละครับ อ่าสวยงามไม่ลีครับ อ่าต่างคนต่างหวานครับแหใหญ่แหน้อยมีสุไซครับแห เอาละครับเฮ้ อ่าลงกันเบิดทุกคนแล้วครับเอ้ อ้าวมันยังละนะ
บักสีดาว่าท่าน
โอ้ยจันวานออกงาบักสีดากักแน่
ผมผมจอตัวตัวเดียว
ครับผมเบิ้งครับ เอาเอาป่าใหญ่ถึกแหแล้ว มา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  เอาค่อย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 
ลงเลยลงเลยลงเลย
ไปไปไป เอาจับเสียกไว้จับเสียกไว้อ่าเสียนพ่อนพันปลาครับ หวานแหแรกครับขนาดตะฟังก็ยังท่วมหัวเลยครับ เลิกบ่เลิกอะครับเห็นแตะหมวกเขียวๆบ่ละครับ
ตกนวลจันทร์บ่
มาบาดนี้เอาแหแรกโชคมันโอ้ เอาเห็นหางแล้วเอาเอาใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าว มาแล้วครับปลาปลาในบ่ ปลาในครับปลาใน
ตีถุงแพ้ไทยแม่
เอาตีถุงตีถุงโอ้ยตัวง่ามอีหลีครับปลา เสียงอ้อยๆเลยครับ
เอานี่เด้อบัตร
สวยครับอ่าแหแรก แหแรกเริ่มมาแล้วครับได้ปลาตัวใหญ่ตัวนึงแล้ว อ้าวได้แล้วครับคุณนะครับปุ
สำหรับบัตร้ฟังเฮาก็ยังตรวจเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะบ่มีบัตรฟรีเด้อค่ะ
ยครับ อ่าเสือสีเหลืองคุณละครับ
โอ้ย
อุ้ยปลายังเนาะครับเนาะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องบัตรฟังที่มาสนับสนุนแม่นางเฮาก็
เอาตัวใหญ่เลยครับผมมือนี่
ได้เป็นกุศลนะคะ
ปลาปลานวลจันทร์บ่
สำหรับผู้อยู่ข้างๆมองเพิ่นนำนะคะ
ปลายี่สบยี่สบใหญ่บ่
สำหรับผู้ซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆ
เออหางแดงหางแดงพี่อ่า
ผู้บ่ทันได้ซื้อก็
ปลายี่สบใหญ่ครับเอามาเบิ่งกันครับแหใกล้เฮานี่ครับเสือสีส้มๆนี่ครับ
นำเรียนพี่น้องนะคะใส่แหสอง
ซ่อนบ่ซ่อนบ่
ซ่อนครับที่ซ่อน
เอาเอาซ่อนซ่อนซ่อนเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอารุ่นรุ่นรุ่นช่วยกันครับ
ผืนสองแพ ก้อนแหละสิ
เฮิบ เอา <laughs> คือไปทางนั้นบัดเนี่ย อันแหนั่นกัด ซ่องผิดปกตินี่ครับแหเนี่ยใกล้ๆเฮานี่
บัตรฟังเด้อค่ะบัตรฟังยังขายอยู่ค่ะ
เสียสีน้ำตาลเนี่ย
ทางด้านต้นพุทรา
เอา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 
จะของ
มาซ่อนหาหมูไหม
เสียสิทธิ์เด้อค่ะ
หาหมูไหมหาหมูไหม
แสดงแสดงดึงคนนี่ตัวใหญ่เติบ
ค่ะบ่แม่นว่าบ่ให้หาแหนำกันเด้อ
ค่อยๆนะครับค่อยๆดึงค่อยๆดึง
สำหรับบัตรฟังผู้บ่ทันได้ซื้อบัตรเด้อค่ะ
อ้าวแม่นหยังล่ะครับบาดนี้แม่นหยังครับแม่นหยังเอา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 
ใหญ่ของแม่นางหนึ่งครั้ง
แม่นหยังครับแม่นหยังครับไปแล้วครับไปแล้ว
สำหรับผู้ใดมีจุดประสงค์ว่า
เอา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 มาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันอุ้มเห็นเห็นเลยครับ
ลงวานแห
ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ่งหรอกครับ
ก็ซื้อบัตรได้อยู่ตรงนั้นเด้อค่ะ
นี่แหละครับ
จะบ่ได้โยมเขามาอีก
ปลาโดใหญ่ครับปลาโด
ถาม ซื้อบัตรกันค่ะ
ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ่งครับ
ส่งเสริมบ้านเฮาเนาะค่ะ
อ่า
แต่เป็นแต่ผู้ที่มีความเจริญแล้วเท่านั้น
นี่แหละครับปลาโดครับ ที่สำคัญอย่าเอามือจกปากมันนะครับกัดมือครับแน่นอนเลยครับผม
เพราะว่าแม่บ่เป็นปลาได้บ่ค่ะปลาบึกใหญ่บ่ค่ะ
อ่า เอามาแล้วครับมาแล้วนี่นี่ครับปลาที่ว่าติดแหครับดึงค้นครับ
ปลาขึ้นราคาปลาใหญ่ขึ้นแล้ว
เอาละครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
ตัวใหญ่เหรอ
ถ้าฟังมันก็สั้นทีรีพดใครครับ
ไว้
นี่ไปตัวโต
ตัวพอคนละรถบาทนี้
ครับครับ มาแล้วครับมาแล้ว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  ครับโอ้ยลำบากอีหลีครับเอาปลาตัวนี้
อันนี้ทองคนนี่กำลังออกขึ้นมานี่
เอาถอยกันถอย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  เอาถอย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 
เบิ้ง
เฮ
ปลาตัวใหญ่อยู่นะ
้
แม่แม่แม่จุแม่อยู่ใส่อีกบาทนี้
เนี่ย
จุแม่ปลาหลุดก็ค่ะน่ะนะ
เนี่ยตัวทองคนวะนี่
ครับนี่ปลายี่สบใหญ่คร
ตัวัทองคน
บ
เข้ามาดู
อ่าตัวบักใหญ่หนึ่งครับตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวไงถ่ายเลยถ่ายเลย้
โอ ยอีหลีครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เนี่ยนะครับ
ไอ้ไม่นั่งเบิ้งไง
คณะคณะเดียวกันป่ะครับเนี่ย ครับครับ อ่าคณะเดียวกันครับ
คณะเดียวคณะเดียวกัน
อ่า
ฟังค่ะพี่น้องบ้านฟัง
โอ้ยสุดยอดอีหลีครับ ปลาไหม
อยู่บ้านปลาติวค่ะบ้านปลาติว
เอ อ
บ้านปลาติวกระนวดขอนแก่นเฮานะคะ
คัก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 เดี๋ยวไปเบิ่งช็อตต่อไปครับ
สี่สิบแปด
โทษนะครับ
ผู้ข่อยบ่หลุดจังไหนนะผู้ข่อยเชียร์เราจะตบให้เดียว สามสามหนึ่งสี่
เบิ่งนะครับปลาแหนี่ครับได้ยักตัวครับอันแหนี่ ผมก็ได้ตัวเดียว
เพิ่นว่าก็เอาตัวเดียวนี่ละ
ปลาเป็นปลาในครับ ตัวละก็ประมาณจะกิโลครึ่งได้กิโล
อย่าว่าโลเถอะ
หืม
หลายก็นั่น
บ่ บ่สามโลเลยบ่
แม่น
โอ้ยสร้างว่า
สิมาว่าโลเดียวซ้ำนั่นก็เอาเบิดปี ห่วย
<laughs> นี่ตัวละโลกลัวโลครึ่งครับ ปลานิ่นใหญ่ครับเอาซ้อยผมเบิ่งแน่ นี่ครับปูกระเจ้าได้ปลานิ่นใหญ่ขอบคุณครับ
เมียนครับบ่ดีเนี่ยบางติดต่อแม่ขึ้นมาซื้อแม่
ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ่งเอาเนาะครับ บ่ดินเลยครับ
บ่ดีเลยบ่ดีเลย
ปลายี่สบใหญ่ครับนี่ก็ตัวละห้าโลได้ครับ อ่านี่แหละครับ แค่นี้แหละครับเขาบอกว่า มีปลาใหญ่ติดแห แต่ว่าตอนนี้ซ่อนไปแล้วสองแหครับ แต่ว่า แต่ว่าเขาบ่ทันได้รู้ว่าเป็นปลาแนวใดครับอยู่ข้างล่าง อ่าแต่ว่าอีกแค่หนึ่งก็ เขาเจ้าก็ส่งสัญญาณมาบอกว่ามีปลาติดแหครับอันนี้ก็ว่านไปสอง แหซ้อน เอ่อแต่ว่าเขาบ่รู้ว่าเป็นปลาแนวใดแต่ว่าเขาสิมาลุ้นกันครับ ปลาแนวใดหนักจักกิโล โดยประมาณครับโดยสายตา ปลาที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็มีแต่ตัวใหญ่ครับที่เขาเจ้าได้เห็นปลายี่สบใหญ่ ปลานิ่นใหญ่ ปลานวลจันทร์ใหญ่ เอ่อแล้วก็ปลาบึกครับที่เห็นตัวตอนนี้ก็ตัวใหญ่เติบ ประมาณห้าสิบกิโลขึ้น แล้วก็เนี่ยอีกตัวหนึ่งครับนะครับกำลัง พยายามดึงดึงขึ้นมาอยู่ครับตอนนี้ นี่แหละครับ ใกล้ๆเขานี่แหละครับ อ้าวขณะนี้เขากำลังเสียเบิ่งปลาตัวใหญ่ตัวละร้อยโลครับ
ตัวใหญ่อยากเบิ่งร้อยโลดิมันเป็น
เอ่ออาศัยมอเตอร์ไซค์คนไกลๆนี่แหละครับพาไปเบิ่ง
มันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่ไหนอยากเบิ่ง
เออครับเขาสิได้เบิ่งว่าปลาตัวใหญ่ส่ำใดร้อยโลครับ
อยากเบิ่งร้อยโลดิความหมายว่า เกิดมาไปเห็นร้อยโลเชียว
เออ แมน
เห็นได้ห้าสิบโล
ห้าสิบโลครับครับ
แปดสิบโล
แปดสิบโล
อันนี้ร้อยโลเนี่ยโอ้ย
ไปไปเบิ่งปลาใหญ่บ่เคยเห็นปลาใหญ่ <laughs> ครับ
ปลาบึกได้น่ะล่ะ
อ่าเอาเบิ่งปลาบึกใหญ่ครับ
สิบเก้าปีเนาะ
สิบเก้าปีว่าสันว่ารายละเอียด
ครับ โอ้ ละเอียดเลยปลาตัวนี้
<laughs>
เพราะว่ามันใส่มู่ขนาดเลย
ปลาตัวใหญ่ที่สุดตอนนี้ในณเวลานี้ครับ
ดูแลกระเป๋าสิ่งของอย่างของ
คนบ่เคยเห็นเขาเจ้าก็บ่หุ่มเบิ่งครับ
มาแล้วค่ะสมซาสมลืออยู่ค่ะ
อ่า ครับสมกาสมลือ
น้องในประวัติศาสตร์
ในประวัติศาสตร์ครับ เอาเสียเบิ่งว่า
อมตะเป็นตำนานเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง
บอกคนว่าอย่าตันทางมา
ยาสันท่านสร้างกล้องยาสันท่านคนขึ้นค่ะขอความกรุณาเนี่ยค่ะ
เอามาเบิ่งกันครับ
ขอให้สร้างกล้องขึ้นไปเนี่ยค่ะ
ระวังน้ำนะครับเด้อบ่ต้องเป้าดอกว่าเป็นหยัง
ไอ้ กองเกียร์ค่ะกองเกียร์ขอทางหน่อยให้เขาเอาปลาขึ้นมา
จ้า อ่า ผมนะครับเด้อบรรยากาศ
เอาปลาขึ้นมาเราจะได้ชักภาพดีๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทายแค่อีกสักทีนะค่ะ
เบิ่งนะครับ อ่าปลาตัวนี้เป็น
แต่ว่าก่อนที่มาเบิ่งปลาใหญ่ไปรับที่มุเจ้าสักวันเด้อบ้านบ้าน
ปลาบึกใหญ่ครับ อ่าใหญ่บ่ใหญ่ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
บ้านที่เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยมื้อนี้
คุณนะครับ
พี่น้องทางต้นสังสาเบิ่งเด้อค่ะ
ตั้งแต่ผู้ไทยนี่ก็บ่เคยเห็นปลาบึกตัวใหญ่ปานนี้ นี่คือตัวแรกที่เห็นว่าตัวใหญ่อีหลีครับ
เป็นของประวัติศาสตร์น้องในตำนานค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่นางรู้สึกดีใจหลายที่พาพ่อ
หาคนเอาขึ้นครับสองแพร่ต่อกัน
มาเบิ่งป่าใหญ่
ครับเบิ่งกันครับ
เอาเสียกห้อยปากดึงเอาลากขึ้นมา
อ่าเบิ่งนะครับเด้อเอาแล้วครับเอาแล้ว ร้อยโลครับแน่นอนนะครับร้อยโลครับตัวนี้ บ่ต่ำกว่าร้อยโลครับอาจจะร้อย
ปลานี่ปลานี่มันจะมีอยู่เก้าตัว
ครับ นี่แหละครับปลาตัวนี้แหละครับตัวใหญ่ที่สุด เอาละครับมาแล้วครับ ออกไปออกไป ออกสักก้อนออกสักก้อน ครับหกคนดึงครับหกคนดึงครับ
ไปค่ะไทย โอ้ สุดยอดค่ะ โอ้ดีใจทั้งหลาย
ไทยไทยเลยครับไทยเลย
เอาผู้ใดจะไปทายน้ำปลา
ไทยไทยไทย
บอกผู้ใดจะไปนั่งน้ำปลา ไปนั่งไปนั่งแม่เจ้าไปไปนั่งเจ้าของปลา
โอ้ย
บอกไปนั่งเจ้าของครับ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ไทยมาได้ไทยมาได้
นั่งนั่งนั่ง
เอานั่งนั่งนั่ง
นี่แหละครับ
ไทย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 
ใหญ่บ่ใหญ่ก็ลองเบิ่งครับเจ้าของป่านั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย เอาละครับ โอ้นี่แหละครับปลาตัวละร้อยกิโลครับ เบิ่งนะครับนะ นี่แหละครับ โอ้ ใหญ่ครับใหญ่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  ใหญ่ครับใหญ่ ครับผม
แม่บาทที่นี่
ครับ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 
โอ้โห
ครับครับครับขอบคุณครับ ใหญ่บ่ใหญ่บ่เอาเด้อครับปลาตัวนี้ครับร้อยกิโลขึ้นครับ นี่แหละครับร้อยกิโลขึ้นได้ครับ เนี่ยครับร้อยกิโลครับ
เป็นยังไงค่ะแพ้ที่แรกเป็นยังไงซ้อนสามน่ะ
อ่าเขามาเบิ่งอีกครับนี่ตัวที่สองกำลังขึ้นมาฟังทั้งเดียวกันนี่แหละครับ
ถามว่าป่าใหญ่มันเอายากอยู่ค่ะผู้ใดดวงดี
อ่าเขาสิจะมาเบิ่งกันว่ามันตัวใหญ่กว่าตัววังหนึ่งหันหรือสิตัวซ้ำกัน
ท่านถือลอตเตอรี่แล้วนะค่ะ แต่สำหรับแม่นางแล้วก็รู้สึกดีใจน้ำพี่น้ำน้อง
หรือสิตัวน้อยกว่ากันครับมื้อนี้
ถึงแม้ว่ามื้อนี้แม่นางบ่สมมาตรปรารถนา
อ่า บัตรกับราคาบ่แพงครับมื้อนี้บัตรบ่แพง
ก็ยังรู้สึกดีใจก็สิได้นำพาพี่น้อง
แห่แพ้ห้าร้อยแห่ฟังสองร้อยครับ
ไป ทุกๆหมอนที่พี่น้องต้องการนะคะ
อ่าเบิ่งผลงานครับ ได้แล้วครับผลงานตัวที่สองนี่ใส่แล้วผลงานเนาะ
มื้อนี้รู้สึกดีใจจังไดแล้วขอเอาปลาขึ้นมานอนเฮี้ยงกัน
ได้ ขอนะครับเด้อขอไปนะครับ
จังคอยถ่ายรูปแล้วก็ออกคลิปออกไลน์ไปเนาะค่ะ
นะครับอันนี้
เพราะว่ามื้อนี้หนองมันชนกันอยู่สองหนองสามหนอง เพิ่นว่าหนองนั่นดีแน่หนองนี่ดีแน่
อันนี้ตัวแรกครับ
ช่วงผลงานเจ้าของน้ำอยู่นะคะ
อ่าตัวแรกครับใหญ่มาใหญ่เบิ่งเอาครับ
ได้แล้ว ขอขอบพระคุณพี่น้อง
อ่า
ที่ให้การสนับสนุนผู้ยังบ่ทันได้ติดกะ
ตัวนะครับพ่อ นี่แหละครับใหญ่มาใหญ่กับเบิ่งเอาครับ
เบิ่งพื้นน้ำเด้อค่ะ มันบ่ขึ้นไง
อ่าบัดที่นี่เขาสิมารุ่น
เอาซ่อนกันเด้อปลานิดน่ะเป็นผู้จองแพให้เพิ่นกะ
อันนี้ครับ
ว่า
อ่านี่ตัวที่สองครับ
เห็นจะมองไป
อ่าเนี่ยครับพอเขาจะคุ้มมาอยู่ครับ ปลาใกล้เคียงกันครับน้ำหนักใกล้เคียงกัน
ทางโคราชเพิ่นซื้อเพิ่นเด้อค่ะอยากได้กิโลเท่าใด
มาครับมาเบิ้งมาเบิ้งกันครับมาเบิ้งกันอันนี้ตัวใหญ่ครับแต่ว่าตัวที่สอง อ่า ตัวใหญ่สุดนี่คือตัวที่สองของของมือนี้ครับ ของมือนี้ณเวลานี้เวลาใกล้สิเหยียบเป็นเที่ยงแล้วล่ะครับ
เขาด่าเจ้า
เบิ้งว่าเขาเจ้าสิขึ้นจังใดครับตัวที่สองกับตัวใหญ่บ่
เขาลงไปตึกแค่ในหน้า
บ่ด้อยจากตัวที่แล้วเด้ครับ
เหลืองเขียวเขียวเขียว ผู้ใดเรียนกายเรียนเห็นกายานลงอยู่ค่ะ น้องอบตบ้านพักน้ำ น้ำมัน
อ่าเบิ้งครับเบิ้งครับ อ้าว หกคนลากเจ็ดคนลากคุณละครับ เอาละครับเด้อเฮามาลุ้นกัน
ซ่อนกันแล้วค่ะซ่อนกันแล้ว
อ่าขึ้นตาฟังแล้วเฮาสิเบิ่งว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด อ่าเขาว่าตัวละร้อยโลมันก็สิร้อยโลอีหลีล่ะครับ เอ่อคือว่ามันตัวใหญ่แต่ เอาเอาเลยครับเอาเอาเร็ว
แพ้
เฮ้
ค่ะสังเกตแพ้ตุ่มหัว
ย เฮ้ย เอาละครับไปแล้วครับไปแล้ว อ้าวเฮี้ยงกันเลยครับสองตัวครับ นี่แหละครับ สูสีเลยครับ
มันขาดหลายแล้ว
นี่ครับ
ฉันบ่มีแหก็ซื้อแหเพิ่นมันเทิงเด้อค่ะ เอิ้นเพิ่นส่งเคอรี่ก็ได้ จังไดบ้านเมืองจังสิเจริญ
อ่านะครับ ปลาสองตัวนี้ใกล้เคียงกันแล้วครับผม
ก็ต้องใช้เงินในหนองนะคะ
ร้อยล้อขึ้นครับ
แล้วเพิ่นอยากให้เอาขึ้นมาทุโตนะคะ
อ่านี่แหละครับ บรรยากาศครับ
เอาขึ้นมาทุโตเลย
อ่าสวยๆเลยครับ
เว้าเรื่องปลาบึก
อันนี้เป็นทีมงานทั้งอ่า
ตึกห้าวจังไดก็บ่ถือค่ะคันบ่ถือเงียงมัน
ไอ้
มันสิซ้ำกันกับขอนเท้าหรือว่า
ทั้งไหนเนาะ
ขายห่างนอนคุณลูนอยู่ขันบ่สู้กับ
ครับผมนี่กับบรรยากาศเที่ยงแล้วครับ อ่า ทุกแพร่ก็ยังบ่พันได้ถอดใจครับยังหว่านแหกันไปเรื่อยๆครับ ปลาใหญ่ก็เห็นกันอยู่เรื่อยๆครับ ปลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิ่น ปลาโด แล้วก็ปลายี่สบปลาปลาในครับที่เห็นอยู่กับตัวละสองสามกิโลได้อยู่ครับ ตัวละห้ากิโลก็ได้ตัวละเจ็ดกิโลก็ได้ปลาโดก็ได้ปลาโดเจ้าไว้ใส่ละปลาโดเจ้า ที่เออของเจ้าป่ายี่สบของผู้นั้นป่าโดทีมงานเดียวกันครับผมนี่แหละครับทีมงานครับผมครับขอบคุณครับนี่แหละครับบรรยากาศโดยรอบ แต่ว่าก็อีกหลายตัวอยู่ครับที่ว่าบ่เพิ่นได้ เอาขึ้นมาจากน้ำครับเพราะว่าน้ำมันลึกอีหลีครับประมาณสี่เมตรกว่า แต่ว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็ต้องสู้คือเก่าล่ะครับ เพราะว่า จังใดก็มาฮอดมองมาแล้วก็จังใดก็ต้องเอาให้มันได้ครับ อ่า
เจ้ามันผู้ไทยน้องบักเอิ้นหกหมื่นหกแสนหกเงินบ่
ครับ นี่แหละครับบรรยากาศ
เห็นแต่เจ้าโลกเกียรติผมบ่ได้เบิ่ง
ครับ <laughs> ครับ
โทรศัพท์ก็อยู่หน้ารถพุ่น
จ้า
มาฉีดจังหน่อยตายแล้วแม่
เออ
ตายแล้ว
ครับนี่บรรยากาศโดยรอบครับ อ่าทั้งพุ่นกับกำลังเบิ่งป่าใหญ่ครับอ่าที่เขาถ่ายมาเบิ่งเมื่อตะกี้นี่แหละครับ ป่าตัวใหญ่ตัวละร้อยกว่ากิโลครับ อ่า
สิบบ่อยู่ดอก
บ่อยู่แน่นอนครับผมอ่ามื้อนี้ลุงโบกับสิริเมียบ้านแล้วนะครับเด้อคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืม เอ่อติดตามนะครับทางช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮาครับ หรือบ่ก็จะเป็นแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮานะครับเด้อคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยนะครับ อ่าขอบคุณหลายๆที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆครับ เอาเสียหาคลิปสนุกสนุกปลาตัวใหญ่ๆมาให้กันเบิ่งนะครับเด้อมื้อนี้ลุงโบขอบคุณหลายๆครับ